เนี่ย
มันยืนมันมันยืนมันยืนมันยืนไม่ยืนมันวิ่งมันวิ่ง
เข้าไปไหน
ขอปืนหน่อย เกือบเลยบ้าน มาดิมีมีดนี่มาดิ เออได้ปืนละมา มันถึงแล้วนะ
นะ เอ้ายิงพวกกันเอง
I got supplies.
สุดๆกันทั้งนั้น <laughs> ยิงกันเอง น้ำก็ยิงใหญ่เลยเมื่อกี้ยิงใครไม่รู้
ยิงกันเอง เอ้าตายยกตี้เลยมั้งเนี่ย
ยกดิ
ยิงก็ได้ตัวเดียว
น้ำได้อยู่คิวเดียวแบ่งๆกันไป
น่าจะหมดตี้อะมั้ง
น่าจะหมดแล้วแหละนี่มันมันก็โถมเลยมันได้ปืนมันก็โถมเข้ามาเลย ตัวหนึ่งดันได้ร้อยนัดแม่งรีช้าด้วยยิงไม่ทันน่าจะตายเพราะร้อยนัดนี่แหละมันอะฝั่งนู้นอะ
ไม่ไม่เล่นคากันเหรอ
เล่นไม่เป็นไม่ค่อยนิ่ง
มันไม่คมเนาะมันไม่คมเหมือน เอ็มสองสี่
I got supplies.
ไม่ค่อยชอบระยะไกลอะชอบระยะประชิด
อ้าว เตือนใส่หูฟังนาน
อะไรนะ
มันมันเตือนไงใส่หูฟังนานเกินไป
พูดเบาไม่ค่อยได้ยิน
ใส่มันกลัวสุขภาพหูแตกมั้ง
มีตังค์ยี่สิบสี่ซื้ออะไรได้บ้างวะ
จนไม่ครบดีกว่า
อ้าว มันเป็นโรคติดต่อผมเพิ่งหาไปเมื่อกี้หาตามผมอ่ะ
อืม พอแล้ว ง่วง สองสองบอที บนดัดบนดัดฟ้า
Enemies ahead!
ยิงใหญ่เลยนะหนุ่มไหนวะ บอทตัวนี้นี่ เล่น เอ็ม โฟร์ ดีกว่า
I got supplies. I got supplies.
หายแล้ว ที่ไหนคะ
ใครมาร์กหมวกให้
โอ้โห
Enemies ahead! Enemies ahead!
แถวนู้น อยู่แถวนู้น ไม่รู้บอทหรือคน
Awesome.
อ้าวอยู่ข้างในเรดโซนแล้วเนี่ย ทำไมเรารู้สึกว่าแยกๆกันจัง
เนี่ย
อ๋อเบอร์สองไปนู่นแล้ว
ไปเอาอะไรแบบมั้ง
เฮ้ย เห็นรถปะข้างหน้าเห็นรถปะ
นะ
รถมันวิ่งผ่านมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ข้างหน้า
Watch out!
หันหน้าไปทางไหนนะ
<laughs>
รู้เนี่ย
ก็หันหน้ามาฝั่งนี้
Watch out!
ไอ้บอดไอ้บอด
ดูนะนี่ไงหน้าเราเนี่ยเต็มละ
อ่ะ
นี่บอดไหมดิ อ้าวไม่ได้โหลดปืนไว้ที่มาล่า ที่ไหนเนี่ย นี่อยู่ข้างหน้าเรานี่ป่ะ
เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย
ข้างหลังครับ
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังครับท่าน โดนยิงแล้วครับท่าน มีรถมาแล้วด้วยท่าน
เฮ้ยรถมา โอ้ยมันอยู่ในสโมกอะ
ข้างหน้าก็มีอีก โอ้อะไรวะเนี่ย ยัดข้างหน้าแม่งเลย
เนี่ยรถมันอยู่เนี่ย โอ้ยดัดฟ้า สองตัว
อย่าเพิ่ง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 ยิงโล โลโลโลมีประโยชน์
เอาขึ้นไปแล้ว
Awesome.
นายมาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้
อ๋อทิ้งของให้เหรอ
เอ้าของหมด
อยู่ข้างบนตัวนึงค่ะ ต้นหินน้อยมันอยู่ต้นหินน้อย ซ้ายตัวนึง มาอยู่ ที่
หมดตี้เลยหรือ เก็บของมอบมอบมอบเฮ้ยเฮ้ย เอ็ม โฟร์ อัพ ผมขอ
เล่นแม่งนะทำไม ถือไว้ก็ไม่ได้ยิงแม่งเขียน <laughs> ถือไว้ก็ไม่ได้ยิง เล่นแม่งเลย
<laughs>
ถือไว้อย่างนั้นแหละ ถือไว้นิ่ง
อ๋อถือไว้โชว์เฉยๆเข้าใจได้
ๆอืม
<laughs> เป้าหมายเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ดอบไอ้ดอบ
เอ้าไม่เห็นนะเนี่ย เห็นอยู่เมื่อกี้จะลืม
มันมีมันมีกินสุดแล้วล่ะ เอาอะไรปะอันนี้
ถูก บอท
เอ้าเสียงใครวิ่ง
อยู่ใน อยู่ในควันนานหน้ามืดนะ
ข้างใน
Awesome.
ลุกออกมาหาไม่เจอ เหลือสิบสองคน
คนเยอะอยู่นะ
แสดงว่าเหลือแปด
บอทก็ บอทก็เจ็บแล้ว
อ๋อบอทก็เจ็ด เอาแล้วอีกคนนึงมันเก็บเราหมดเลยใช่ไหมมันเก็บเราสี่คนหมดเลย
บอท เอ้า มันมันขึ้นอะไรเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันชุบกันได้แล้ว
อะไร
ขึ้นอะไรเดี๋ยวว่า
อ๋อ
Enemies ahead!
มันยังชุบได้อยู่
มันมีบันชุบเปล่า
ไม่ไม่มันซื้อมันซื้อได้
โอ้ชุบ
มันซื้อได้ไม่เกี่ยวกับบ้านชุบ
ชุบ ชุบมาตั้ง
มันซื้อมา
ชุบมาตั้งสามคนเนี่ย ตีเมื่อกี้นี่แน่เลย เราไปอยู่ในวงกันดีกว่า
เฮ้ย ระเบิดข้างหน้า
เราไปอยู่ในวงกันดีกว่า
เพื่อนเห็นคนแน่เลยข้างหน้า ใช่
สามเข้าวงแล้ว อยู่ในวงดีกว่า อ้าวเดี๋ยวแตกกันกัน น่าจะบอดตายอ่ะ
มันน่าจะมีขายคูณสามนะ
เล่นกับที่เล่นอยู่กับพี่มั้ง ไม่พูดเลย <laughs>
อะไรนะ <laughs>
เบอร์สองว่าเซลเบอร์สอง
เชลสอง
เล่นอยู่กับพี่อยู่มั้งไม่พูดไม่จา
อยู่โน่น
เล่นอยู่ ใส่เล่นอยู่กับพี่
เหลือเหลือเหลือสาม
ไม่เจอ
น้องล่ะ มันยิงมาจากไหนวะอ๋อมันนอนอยู่
Enemies ahead!
เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย
Awesome.
แม่งเราอุตส่าห์ถือมีดเข้าไปหาแม่งยิงเรา เล่นให้ช้า
Victory belongs to us.
ไปนอนก่อนเด้อ
โอเคครับนอนเหมือนกันครับ มาเต้นก่อนเด็กก่อนนอน
We are number one.
เต้นไม่ตันแล้วนอน
<laughs>
ไม่เต้นไม่นอน